ส่วนใหญ่เวลาเพื่อนๆซื้อรถนะครับซื้อเป็นเงินสดหรือเงินผ่อนครับผมค่อนข้างเข้าใจว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซื้อเป็นเงินผ่อนใช่ไหมครับเพราะเงินโหซื้อรถคันนึงเนี่ยมันเยอะนะครับเราเนี่ยอย่าเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าใช่ไหมครับการที่เราเนี่ยซื้อพวกนี้เป็นเงินผ่อนเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยมันมีโปรโมชั่นมีแคมเปญผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษมันก็โอเคสำหรับเราใช่ไหมครับแต่บางคนเนี่ยเขาซื้อรถเงินสดนะครับมันมีจริงๆนะครับในหลายๆครั้งเนี่ยจังหวะชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะจังหวะพีคอาจจะแบบธุรกิจดีถูกหวยหรืออะไรก็ว่าไปแล้วซื้อเงินสดมาแต่มันก็จังหวะเหมือนเล่นตลกอะครับเดือนสองเดือนผ่านมาเนี่ยเราอาจจะประสบปัญหาที่ต้องใช้เงินใช่ไหมครับแต่ไอ้รถคันที่เราซื้อเงินสดมาแล้วเนี่ยสามารถทำอะไรกับมันได้หรือเปล่าจะขายเหรอโอ้โหขายกว่าจะขายได้ สามสี่ เดือนแหละมันไม่ได้แบบ ประกาศวันนี้คนซื้อพรุ่งนี้ซะหน่อยใช่ไหมครับแต่เราเนี่ยอยากได้เงินเร็วๆทำยังไงได้บ้างใช่ไหมครับเหมือนพี่คนนี้ครับเขาทักแชทมาถามผมนะครับถ้าซื้อรถมาจากบริษัทเงินสดโดยตรงได้เล่มเขียวป้ายขาวมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วสามารถเข้าไฟแนนซ์ได้เลยหรือเปล่าคะในกรณีนี้นะครับที่เราเนี่ยซื้อรถเงินสดมาจากบริษัทนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเพิ่งซื้อมาไม่กี่วันจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับสถาบันการเงินเนี่ยจะยังไม่รับทุกกรณีครับจะรับก็ต่อเมื่อเราเนี่ยครอบครองนะครับเล่มทะเบียนหรือว่ารถคันนั้นเนี่ยนานเกินหนึ่งเดือนนะครับซึ่งเคสของพี่คนนี้นะครับเขาเนี่ยครอบครองมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็เลยสามารถนำรถคันนั้นเนี่ยไปจำนำทะเบียนหรือว่ารีไฟแนนซ์เนี่ยได้เกือบทุกสถาบันการเงินเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะครับว่าเราเนี่ยมีประวัติการเงินเนี่ยที่ดีหรือไม่ดีนะครับแต่โดยส่วนใหญ่นะครับสินเชื่อที่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับค่อนข้างจะมีเปอร์เซ็นต์ในการอนุมัติเนี่ยสูงกว่านะครับในการรีไฟแนนซ์กับจำนำรถยนต์เนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เท่ากันนะครับถ้าเกิดว่ารถเราเนี่ยยังผ่อนอยู่โอกาสในการอนุมัติเนี่ยอาจจะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่ารถเราเนี่ยผ่อนหมดแล้วมีเล่มแล้วเปอร์เซ็นต์ในการอนุมัติเนี่ยจะประมาณนี้เลยนะครับเพราะสถาบันการเงินเนี่ยเขามองว่าเราเนี่ยผ่อนจบเรียบร้อยแล้วแสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนค่อนข้างมีเงินรถตัวเนี้ยปลอดหนี้และเขาไม่ต้องไปวุ่นวายเอาเงินไปโปะกับสถาบันการเงินเก่าไม่ต้องไป declare กับสถาบันการเงินเก่าเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นของเจ้าของรถเรียบร้อยแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วการเดินเรื่องเนี่ยจะง่ายกว่าโอกาสในการอนุมัติเนี่ยจะสูงกว่าเผลอๆยอดที่รับอนุมัติเนี่ยจะสูงกว่าการรีไฟแนนซ์ซะด้วยซ้ำไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะแล้วแต่นโยบายของสถาบันการเงินนะครับแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกันแต่ที่ผมเห็นมาเนี่ยจำนำเล่มเนี่ยโอกาสเนี่ยสูงกว่าวงเงินเนี่ยสูงกว่านะครับโดยทั่วไปจะเป็นประมาณนี้นะครับครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการเงินสามารถทักแชทมาถามผมส่วนตัวได้นะครับหรือจะคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้ก็ได้นะครับเดี๋ยวทางผมเนี่ยจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ครับและนอกจากคลิปคลิปนี้แล้วนะครับทางผมเนี่ยได้มีการแชร์เทคนิคการเงินหรือว่าสินเชื่อที่น่าสนใจเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยครับโดยคลิปวิดีโอเนี่ยจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับ